สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อครับผม มื้อนี้ผมก็มีครืนตีมารีวิวให้เบิ่งเนาะครับผม เป็นครืนตีบ่วง7นิ้วครับผมเอ็นเบอร์150ตีเข้าขาเข้าข้อเข้าปีก มื้อนี้เป็นการ มารีวิวแบบว่าให้ละเอียดนะครับผมว่า สั่งหนึ่งชุด จะได้อิหยังไปแน่นะครับผม สำหรับหนึ่งชุดจะมี15หลักนะครับผม30บ่วงเป็นผีเสื้อนะครับอันนี้คือการตีโตของเอ็นเบอร์150เนาะครับ เอ็นจะบ่โค้งเข้าหาหลักเนาะครับผม ส่วนห่วงจะเป็นห่วงทองแดงล็อกขาอัตโนมัติล็อกข้ออัตโนมัติ ใส่ปะทะนะครับผมสำหรับล้อมไก่ตัวผู้นะครับผม ปักห่างหน้าไก่1คืบมือเฮาหรือว่า1ฝ่ามือเฮากับพ่อนะครับ ส่วนรายละเอียดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมเป็นลายเกลียว เป็นหยังคือเป็นเกลียวเฮ็ดให้มันได้ในความแน่น บ่ให้เอ็นรูดออกจากหลักแล้วก็เวลาปักก็สิได้สากมือเขาจักหน่อยจะได้ปักง่ายเนาะครับผม การใช้งานกับปักตรงๆครับบ่ต้องเอียงบ่ต้องหยังครับผม ตั้งตรงๆปักได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นครับผม รอรับปะทะอย่างเดียวเลยครับ อันนี้เป็นการพันหลักเข้าหลักเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สิมาโยงหลักแล้วต่อไป มื้อนี้เพิ่นสั่งมา3ชุดก็เลยมีเวลาก็เลยรีวิวให้เบิ่งครับผม ต่อไปผมสิโยงหลักเนาะครับผมบัดนี้ครับ นี่แหละครับโยงหลักแล้วก็สิออกมาประมาณนี้ครับผมใส่สายโยงหลักแล้ว เป็นเชือกหนังถักเคลือบครับผมที่ใส่งานง่ายพกพาง่ายเนาะครับผม มีความเหนียวพอประมาณเนาะครับผม เชือกโยงหลักตัวนี้ครับผม ตอนนี้ยังบ่ใส่ลังเก็บเนาะครับผม ใส่ลังเก็บใส่หยังพร้อมราคาสิอยู่899รวมส่งนะครับนี่คือลังเก็บนะครับสร้างมาโดยเฉพาะ ครืนตีนะครับสร้างมาให้เฉพาะครืนตีเลย ความแข็งแรงของลังเก็บบ่ต้องห่วงครับผมดันเอ็นได้แน่นครับผม ใส่ได้ฮอดบ่วง9นิ้วครับผมผมออกแบบมาสำหรับครืนตีโดยตรงนะครับผมตัวนี้ถ้าไปใส่ครืนน้อย มันก็สิม้วนได้2รอบอย่างสวยงามเหมือนกันครับผมใส่ครืนน้อยก็สิเก็บบ่วงเดียวได้ประมาณ60หลักครับผม ต่อลังหนึ่งเนาะครับผมวันนี้ผมใส่ลังเก็บเนาะครับนี่คือใส่ลังเก็บแล้วครับผม ก็สิออกมาประมาณนี้ เฮ็ดให้พกพาง่ายเก็บง่ายเนาะครับ ลังเก็บก็มีความแข็งแรงเนาะครับผม เอ็นเบอร์400มาเฮ็ดขอบครับผมจะมีความแข็งแรงเอ็นเบอร์150ทักตัวนอนนะครับ นี่แหละครับชุดหนึ่ง15หลักก็สิได้ ประมาณนี้ครับผมราคา899รวมส่งเก็บปลายทางเนาะครับ นี่ครับความแข็งแรงของขอบ ของลังเก็บแข็งสำหรับผมหิวให้เบิ่งครับผม ถ้าเฮาเอ็นเบอร์300ก็ยังอ่อนอยู่ครับผม ผมก็เลยคิดค้นออกแบบมาสำหรับครืนตีโดยตรงเนาะครับผม ออกแบบมาให้แบบว่าเก็บรักษาง่ายครับผมดันวงได้สวยงามครับผม เดี๋ยวผมจะเทียบให้เบิ่งเนาะครับว่าลังเก็บเบอร์300กับเบอร์400มันต่างกันหม่องใดนะครับผม ขอบเบอร์400ความแข็งแรงสูงครับผม ส่วนขอบเบอร์300มันยังอ่อนอยู่ครับผมสำหรับส่วนตัวผมเนาะผมก็เลยเฮ็ดให้มันสมบูรณ์แบบ เฮ็ดให้พกพาง่ายใช้ง่ายนะครับผม บัดนี้สิเทียบให้เบิ่งเด้อครับผมบัดนี้ เบอร์300เห็นบ่ครับมันสิน้อยกว่าเบอร์400ความแข็งแรงเลยบ่ส่ำกัน สำหรับผู้บ่เอาลังเก็บก็สิราคา799เนาะครับผมต่อ1ชุด ถ้าลังเก็บกับ899นะครับผมรวมส่งเก็บปลายทางครับผม นี่นะครับ ขอบเบอร์300มันสิอ่อนจังซี่ล่ะครับผม เหมาะสำหรับคลื่นบวงบ่เกิน5นิ้วนะครับถ้าเป็นขอบเบอร์300อันนี้ขอบเบอร์400ก็ได้เก็บในฮอดวง9นิ้วครับอันนี้คือผมแพ็คแล้วเนาะครับผมที่พอฟิล์มให้อย่างดีนะครับผม เพื่อที่สิการส่งการหยังที่ของที่บ่ได้เสียหายครับผม ส่วนชื่อที่อยู่ของลูกค้าผมก็สิเขียนไว้ข้างล่างนะครับ บ่สามารถเปิดเผยได้เนาะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะครับ